สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลนะครับ คอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าแนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมา ฉบับวันอังคารที่สิบห้าเดือนตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้คุณรุ่งเรืองให้ชื่อว่าข้าทาสรับใช้ติดคุกแต่ ทักษิณรอด เนื้อหาใจความเริ่มต้น คุณรุ่งเรืองบอกว่าอย่างนี้ครับ ทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีเป็นทั้งนักโทษเด็ดขาดชายเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ทักษิณเข้ามาอยู่ในวงจรอำนาจเริ่มจากการเข้าไปอยู่กับพรรคพลังธรรมของพลตรีจำลองศรีเมือง พลตรีจำลองเนี่ยเป็นคนชักชวนทักษิณนะครับตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในรัฐบาลของนายชวนหลีกภัย เป็นรัฐมนตรีตามโควต้าของพรรคพลังธรรม ถ้าเกิดว่าเรานับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยสามสิบปีพอดีครับ ใครต่อใครเนี่ยล้มหายตายจากแล้วก็รับเวรรับกรรมติดคุกติดตารางกันไปเพราะว่าทักษิณเนี่ยเยอะมากนะครับแต่ทักษิณยังอยู่และยังไม่เคยติดคุกเลยแม้แต่วินาทีเดียว บนเส้นทางการเมืองที่เต็มไปด้วยอำนาจและผลประโยชน์ของทักษิณชินวัตรนานกว่าสามสิบปีเนี่ย ได้สร้างบาดแผลที่ต้องเรียกว่าเป็นวีรเวรเอาไว้มากมายเหลือเกินนะครับใครที่ยอมสยบและทอดตัวรับใช้ทักษิณมักจะมีจุดจบที่ไม่สวยงามสักเท่าไหร่นัก ตัวอย่างเนี่ยมีให้เห็นเป็นจำนวนไม่น้อยนะครับ คุณรุ่งเรืองบอกว่าผมเคยเขียนในคอลัมน์คิดเขียนคุยคอลัมน์นี้เนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับว่าเรื่องราวของทักษิณชินวัตรเนี่ย ยิ่งกว่าหนังชีวิตเรื่องยาวที่ไม่ธรรมดา ที่บอกว่าไม่ธรรมดาเนี่ยเพราะว่าทักษิณไม่ยอมทำตัวให้เป็นคนธรรมดายังไงล่ะครับ เป็นคนที่มีนิสัยถาวรคือขี้โกงแล้วก็เห็นแก่ประโยชน์ของตนเป็นตัวตั้ง ทักษิณชินวัตรเป็นจำเลยในคดีทุจริตต่อหน้าที่ขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลายคดีนะครับ แล้วก็ต้องหลบหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศนานกว่าสิบห้าปี ถูกศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำพิพากษาลงโทษจำคุก แต่ทักษิณเนี่ยนะครับพอรู้ว่ากลับมาแล้วสามารถหลีกเลี่ยงโดยไม่ต้องไปติดคุกในเรือนจำได้ เพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นรัฐบาล และก็มีอำนาจมีอิทธิพลเหนือรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีทักษิณถึงได้ยอมกลับมา เรื่องนี้เนี่ยนะครับ นายธีรยุทธ์สุวรรณเกษร ได้ไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วว่าทักษิณชินวัตรได้รับพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษ จากแปดปีเหลือโทษจำคุกต่อไปอีกหนึ่งปี แต่ทักษิณกลับใช้พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นผู้ถูกร้องที่สองเป็นเครื่องมือ ในการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินสั่งการรัฐบาลผ่านกระทรวงยุติธรรมผ่านกรมราชทัณฑ์และก็โรงพยาบาลตำรวจให้เอื้อประโยชน์กับตัวของทักษิณเอง ระหว่างที่ต้องโทษจำคุก ได้พักอาศัยอยู่ที่ห้องพักชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อจะได้ไม่ต้องรับโทษในเรือนจำแม้แต่วันเดียว พฤติการแบบนี้เนี่ยเป็นการฝ่าฝืนไม่น้อมรับโทษจำคุกในเรือนจำตามพระบรมราชโองการนะครับ แล้วก็ไม่เพียงแต่เท่านั้นแหละครับในสำนวนคำร้องของนายธีรยุทธ์เนี่ยยังระบุด้วยว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ไม่บังควรอย่างยิ่ง ทำให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทและหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ส่งผลให้เกิดการเซาะกร่อนบ่อนทำลายพระเกียรติยศของสถาบันพระมหากษัตริย์ในที่สุด อะไรอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับรัฐมนตรีและก็ข้าราชการที่เกี่ยวข้องตามคำร้องที่นายธีรยุทธ์อ้างว่าทักษิณชินวัตรสั่งการรัฐบาลผ่านกระทรวงยุติธรรม ผ่านกรมราชทัณฑ์แล้วก็ผ่านโรงพยาบาลตำรวจ ตอนนี้ถูกร้องและเรื่องอยู่ระหว่างการสอบสวนของปปช.ซึ่งอาจจะต้องติดคุกรับเวรรับกรรมเพราะทักษิณเนี่ยคนเหล่านี้มีโอกาสแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงทีเดียวนะครับ อย่างเช่นพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ นายณัฐีทองปราด ซึ่งเคยเป็นผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร นายแพทย์วัชชัยมิ่งบรรเจิดสุขผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ พลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ขณะดำรงตำแหน่งเป็นนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ และก็พลตำรวจโททวีสินเวชวิธานนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจคนปัจจุบันนี้อย่างนี้เป็นต้น นอกจากคดีติดคุกทิพย์แล้วเนี่ยนะครับ ยังมีเรื่องของกรณีตากใบ ที่มีข้าราชการทหารตำรวจและก็พลเรือนในยุคที่ทักษิณครองอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จำนวนเจ็ดคนในเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ คนเจ็ดสิบแปดคนต้องตายทั้งเป็นเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังหนีกันอยู่หัวซุกหัวซุนเพื่อรอให้คดีความเนี่ยพ้นอายุ ยี่สิบ ปีในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่จะถึงนี้แหละครับ คนที่เคยเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เจ็ดคนอยู่ระหว่างการหลบหนีหมายจับคดีตากใบแบบว่าแก่แล้วเนี่ยยังอยู่ไม่เป็นสุขเพราะเข้าไปเกี่ยวข้องกับทักษิณชินวัตร ประกอบไปด้วยพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีดีอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี พลเอกเฉลิมชัยวิรุณเพชรอายุ เจ็ดสิบหก ปี พลตำรวจเอกวงกตมณีรินทร์ ขณะดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้า ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสาม ปี พลตำรวจโทมาโนชไกรวงศ์ ในขณะดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าปัจจุบันนี้อายุเจ็ดสิบเจ็ดปี พลตำรวจตรีศักดิ์สมหมายพุทธกุลขณะดำรงตำแหน่งเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอตากใบปัจจุบันนี้อายุเจ็ดสิบปี นายศิวะแสงมณีขณะดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการกองอำนวยการเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัจจุบันอายุเจ็ดสิบแปดปี นายวิชมทองสงขณะดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ปัจจุบันอายุเจ็ดสิบแปดปี คนที่เคยเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งเจ็ดคนเนี่ยนะครับถ้าจะหนีก็ต้องหนีให้พ้นวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนะครับ ถ้าหนีได้ก็แปลว่ารอด แต่ถ้าหนีไม่ได้ก็แปลว่าไม่รอดถ้าโดนตำรวจไทยตะครุบตัวที่ไหนก็ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกัน และก็ไม่แน่นะครับว่าอาจจะต้องติดคุกตายตอนแก่เพราะกว่าคดีจะถึงที่สุดในชั้นศาลฎีกาเนี่ยคงใช้เวลาไม่น้อยหรอกครับ ทีนี้เมื่อย้อนกลับไปดู คนที่เคยเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ติดคุกเพราะว่าเข้าไปอยู่ในวังวนของทักษิณชินวัตรเนี่ยมีให้เห็นมาแล้วนะครับอย่างเช่นกกตสามคนคือพลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภ ในขณะเป็นประธานกกต นายปริญญานาคชตรีขณะเป็นกกตสองคนนี้ติดคุกมาละคนละสองปี แล้วก็ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งคนละสิบปี ส่วนกกตอีกคนหนึ่งคือนายวีรชัยแนวบุญเนียนเสียชีวิตก่อนที่คดีจะจบในชั้นศาลฎีกา กกตทั้งสามคนเนี่ยเป็นจำเลยฐานกระทำผิดจัดการเลือกตั้งโดยไม่สุจริตและไม่เที่ยงธรรม เพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือกับพรรคไทยรักไทยในการเลือกตั้งสสเมื่อวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ส่วนคนที่เป็นถึงรัฐมนตรีแล้วเข้าไปเกี่ยวข้องกับทักษิณชินวัตรจนต้องติดคุกเนี่ยมีอยู่สองคน ไม่นับบุญทรงเตริยาภิรมย์ขณะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็ไม่นับภูมิสารผลขณะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นนักโทษในคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่ถ้าเอาเฉพาะรัฐมนตรีสองคนในยุครัฐบาลพรรคไทยรักไทยที่มีทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ รัฐมนตรีที่ติดคุกก็คือวัฒนาเมืองสุขกับนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลี วัฒนาเมืองสุขเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก วัฒนาติดคุกในคดีทุจริตโครงการบ้านเอื้ออาทรโทษเนี่ยคือจำคุกห้าสิบปีตอนนี้ยังอยู่ในคุกนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งคือนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า ไอ ซี ที ในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นายแพทย์สุรพงษ์เนี่ยติดคุกหนึ่งปีจากคดีทุจริตแก้สัมปทานดาวเทียมเอื้อประโยชน์ให้กับเครือชินคอป ปัจจุบันนี้นายแพทย์สุรพงษ์ยังคงรับใช้ตระกูล ชินวัตรเหมือนเดิมโดยมีตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร คุณรุ่งเรืองสรุปอย่างนี้ครับว่าสรุปแล้วเนี่ยนะครับ ใครที่รับใช้ทักษิณชินวัตร มักจะตายแบบศพไม่สวยทุกรายเลยนะครับ